This is the island where I'm from. It had everything. Sandy beaches, cascading waterfalls, public access.
ไอ้
Gotta go fast!
สวัสดีครับคุณพโพเจียนะครับ กับเกม Sonic ครับ แต่ว่าวันนี้ครับ เราอยู่ใน Sonic เวอร์ชันของ Minecraft ครับ จัดได้เรียกว่าเป็นอีเวนต์พิเศษสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hive วิดีเกมนะตอนนี้นะครับ ใครอยากจะลองมาเล่นก็ลองได้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Hive ตอนนี้นะครับ ใครที่เล่นในมือถือหรือ Pocket Edition ก็จอยไปได้เลยนะครับ มา ผมมี Sonic ด้วย Sonic สวัสดีครับพี่
It's running time! Let's go!
What Ring Dash Red Light Green Light Go fast Oh I'm so hyped for this อะไรอ่ะ แล้วมันมีวิธีเล่นไหมเนี่ย Ring Dash use the spin dash need to jump เอ่อ set เอ่อ spin dash will run to โอ้ไม่เข้าใจเลยอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ Ring Dash คือกดกดยองเพื่อ dash เหรออ้าวเฮ้ยวันนี้ Sonic อ่าลองโอเค เอ้ยนี่มัน ได้แล้วโว้ย โอ้โหบอย อ้ยพลังไม่พอครับ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ถ้าที่เข้าใจไม่ผิดคือเรากดยองเพื่อ dash อย่างนี้นะฮะ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เล่นครั้งแรกนะคุณผู้ชมบอกก่อน ไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่เคยเล่นมาก่อนไม่นะฮะ ไม่เคยเล่นครับ นี่คือสดสดหน้าใหม่เลยฮะ เราสามารถลักไก่ได้ไหมว่าอย่างเงี้ย เฮ้ยได้ว่ะ <laughs> โอเค เราได้เอ่อแหวนมาสามวงแล้ว แต่ประเด็นคือจะไปหาที่เหลือจากไหนอะฮะ อุ้ย โอเค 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 ดีดีปุ่มนี้แหละ สวย ไม่สวยแล้ว เอาไปใหม่ เอาใหม่ ลงไปใหม่ เอา random เหรอ เอา random ไม่เอาไม่เอาที่นี่ ที่นี่มันอับไปขอโอ้โห นี่แหละดี แหลมเป็ดเลย เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ จะขึ้นยังไงวะ มัน มัน มันขึ้นข้างบน อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอเค แล้วก็ปล่อยขึ้นมานี่ เอ้ย ไม่ถึงอ่ะ อันดับแปดครับ ใช่ไหม ใช่นะ เราโอเค อะไรเนี่ย Race toward to finish line but you pay attention to the traffic jam ดูที่ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเหลืองอ่ะเหรอ แล้วโซนิกเต็มไปหมดเลย โอเค อ๋อ โอเค อุ๊ย ไฟแดงครับ ไฟแดง เราต้องเคารพกฎกฎจราจร ไอ้ อะไรวะ โอเค โอเคอืม ไม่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  โอ้ยเกือบ เอาเอาโอเคเขียวแล้วก็ไปบอกกัน โอ้โหโห โอเคไป อะไรเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยมี rocket ด้วยเหรอ ฮะ โอเคไป เฮ้ย เอาก็มันอยู่จังหวะกระโดดอะไรหวะ อยู่ใกล้แล้วใกล้ใกล้เอ็นมิไซมาก มันไม่มัน <laughs> มันอะไรวะก็มันอยู่กลางมันอยู่จังหวะกระโดดอ่ะได้ผมทำยังไงอ่ะผมเอานิ้วออกจาก W แล้วอ่ะ เนี่ย เนี่ยมันก็จบ อย่าพึ่งแดงอย่าพึ่ง อุ้ยเกือบไปแล้ว โอเค checkpoint ทีครับ เอาไปต่อสิ โอเค วาย ออกไปดิเขียวแล้ว finish line Yeah boy อันดับหกไม่เป็นไรไม่สำคัญพอเล่นครั้งแรก <laughs> ช่วงแรกๆเราจะไม่เราจะไม่ยึดติดกับอันดับเล่นเอาให้ชินก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเฮ้ยแต่เล่นมาสองเกมแล้วชอบอ่ะมันมันก้าวขั้นมากกว่าเดิมแบบหลายเท่ามากอ่ะเกมมินิเกมออนไลน์เนี่ยเฮ้ยแนะนำไปเล่นแนะนำเลย อันดับหกไม่เป็นไร อยากดูคะแนนรวมอ่ะตอนนี้คะแนนรวมเท่าไหร่เนี่ยเกม summary อ๋อโอเคอันดับหกเหมือนกันเฮ้ยเล่นครั้งแรกก็ถือว่าไม่แย่นะ มาอันนี้อะไรเนี่ย go fast is running time race through the camera plan เอาเอาฮะอารมณ์เหมือน Dead Run นะคือให้หลบหลีกสิ่งอันตรายแล้วก็พวกกับดักต่างๆนะครับโอเคแต่ไม่มีบูทต้องกระโดดด้วยนิ้วของเราเนี่ยแหละ ไปแล้วโว้ย อันนี้ก็ได้อย่าพึ่งเอ้ยเอาไว้ถึงอย่างงี้ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย checkpoint ครับไปต่อ เอานี้แล้วกันไม่อยากเสี่ยง โอเคโอเคอุ้ยเกือบเกือบเมื่อกี้จังหวะไม่ดีเกือบตกแล้ว อ่าน่าพัดลมปะเนี่ย ไม่รู้นะฮะเดาว่าพัดลมไว้ก่อน โอเค โอ้โอ้ missile เหรอโอ้แล้วจะหลบยังไงว่า missile ตรงนี้เนี่ย พัดลมโดนเป่า <laughs> ปิวเลยอ่ะ โอเคอยู่นี้ก่อน สแกนครับ โอเคมันยิงมาแล้ว แล้วก็ไปต่อ <gasps> โอ้ยเล่นยากว่ะตัว missile อ่ะจะหลบยังไงให้มันพก เก็บอารมณ์ เจ้นแย่ยัง ยัง ยังอยู่ เฮ้ย missile อย่า โอเคไปต่อครับ อุ้ย โอ้ยนี่ยากอ่ะอันนี้ยอมรับว่ายากยากกว่า Death Run หลายเท่าเลยอ่ะรอรอจังหวะก่อนไปได้ไหมเนี่ย โอเคไปแล้วครับ ไปไปไปตายไปวิ่ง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  วิ่ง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 เลยวิ่งเหลาโอ้ let's go boy โอเคเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ โอเค เลเซอร์โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ยเกือบ ไปต่อไปต่อไปต่อ อะไรวะ electric ไฟช็อตเหรอ <laughs> อ้าว โอเคเปลี่ยนมาทางนี้แล้วกัน อ๋อนี่ไงไฟช็อตโอเคไม่ช็อตแล้ว เอ้ยไม่ถึงเราว่าน่าจะ ดี เอ็น เอฟ แน่เลยคุณผู้ชมนั่นไง ดี เอ็น เอฟ นะครับ เอ้ย คะแนนเราโอ้โหตกมาเหลืออันดับโอ้โหที่โหลเลยเหรอ แรงอ่ะไม่แรงอย่างนี้โอ้คุณคุณโซนิกเขาดับหนึ่งก็ก็ปล่อยเขาอะเขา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 คือโซนิกอะนะ ไหนโซนิกสวัสดีครับโซนิก แนะนำให้ไปเล่นนะครับสำหรับมินิเกมนี้นะบอกเลยว่ามันมันได้ใจจริงๆนะครับ เอา
It's running time! Let's go!
โอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ยมินิเกม random ด้วยนะ โอเคเราว่าคงต้องตัดภาพก่อนไม่งั้นมันจะเป็นการ spoil นะครับเราจะให้ผู้ชมไปเล่นเองนะฮะอันนี้เลยเนี่ย X-Man ด้วยเหรอ ไปไงอ่ะ โอ้ เอาว่าวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับถ้าชอบอยากให้จีเล่นต่ออีกกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับตอนนี้จีงงไปหมดแล้วว่ามันคือเกมอะไรนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ ได้แล้วแล้วแล้วเอาไว้ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือมาสองตัวเลยแล้วจะเก็บไปยังไงอ่ะ หนูร้องอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบอกก่อน มันจะเอาไปไว้ไหน เฮ้ยไม่เอาดิ เอาไว้ที่สปาเหรอ อ๋อโอเคอ่าไปไปปิดคลิปปิดคลิปงงไปหมดแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ